อยากได้ feeling ของการเข้าโจมตีด้วยเวลาฝึกคือเดิน เดินตี ถอย แล้วท่านี้จะเป็นลักษณะของการ เขาเรียกอะไรอ่ะท่านี้คุณแดงก็ค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นท่าที่ธรรมชาติของมนุษย์เราคือเวลามีเรื่องเข้ามาโจรตัวคุณพยายามเดินเข้ามา เห็นไหมครับป้องกันเห็นไหม ใหม่ๆแล้วเพราะเราป้องกันเพื่ออะไรครับสัญชาตญาณเห็นไหม พอเราเป็นมวยเนี่ยโอ้โหเราเข้าได้เลยเห็นไหมเราเข้าตั้มหรือเราจะตีเขาเบี่ยงมาเราพลิกเหลี่ยมนี่เห็นไหมครับเราพลิกเหลี่ยม ป้องกันสองอันคือ บางคนมองว่าเป็นท่าป้องกันใช่ไหมครับอ่าบางคนมองว่าเป็นท่าป้องกันแต่ว่าเขาต่อยมาเนี่ย ผมรับแล้วลุกไปในตัวเห็นไหมสังเกตการ movement ของกูแดง หรือแม้กระทั่งเราไม่อยากก้าวเข้าไปหาเขาสู้เขาเบี่ยงมันมาเราอยู่ที่นี่แหละเราใช้การถมตัวแต่ ลักษณะ Impact ศอกที่มันกระแทกต้องไปกระแทกเข้าจุดเข้าตำแหน่งลักษณะของมันศอกทัดมาลาคือเป็นศอกที่ขึ้นจาก แคบระหว่างอย่างเงี้ยอย่างนี้เราแทบเลยเหมือนเราเสยหัว เสยหัวอย่างนี้เลยนะครับลักษณะแต่เวลาใช้ก็พยายามฟรีสไตล์เวลาใช้ตั้งมือให้สวยงัดขึ้น อ่าพยายามมาขยับมาใกล้ๆเดี๋ยวพยายามตีให้ดูพยายามก็จะ อ่าดูนะครับช้าๆปั๊บ อ่าลักษณะขึ้นมางี้ใช่ไหมครับเสยหัวเห็นไหม อ่าเสยหัวเพื่อนกันนะตรงนี้มา เสยใหม่แล้วผู้แดนจะตบนะครับไปเสยไป เสยเสยซ้ายก่อนไม่ไม่ต้องตีเสยซ้ายขึ้นเสยขวา บางคนก็บอกก็มองว่ามันคือการปิดใช่ไหมครับเหมือนการปิด ถูกต้องครับถ้าเราฝึก อย่างนี้คือการปิดแต่ถ้าครูแดนอ่าครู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 แดนต่อยไปครูแฮมจาก